ครับตอนนี้ ตอนนี้ดีโอกำลังจะขึ้นเรือแล้วนะครับกำลังจะไปวัดถ้ำพระนะครับ
ครับมา
น็อตน็อตขึ้นก่อนเลยจะเอาลูกขึ้น
มาเหี่ยวหวดเสา
เอ้ย
เอาผู้รู้มาประกาศได้ไง ให้ยังไง ที่เราก็จะได้เที่ยวกันแบบ
ดีโอเคยขี่เรือปะ
แต่ละว่าการเล่นเล่นเล่นพี่น้องเล่นลม
ไปวัดมานี่ครับพี่ ไปวัดถ้ำพระวะ
ประมาณนี้นะ
เป็นน้ำตกวะครับ
ไก่แห้งบอกก็จะขี้เลือกไป
มัน มันไกลวะครับ
วันกิโล
ปัดโถ
เกือบสองโล
วะ
บนจะไม่มีห้องน้ำนะครับ
ชิมหน่อยเสียบวะ
ทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาซื้อตั๋วนั่งเรือ แล้วก็เที่ยว
หืม
น้ำตกถ้ำพระ ตรงนี้จะเป็นจุดท่าเรือที่สองนะครับ เป็นเรือลำเขียวท่านสามารถกลับลำใดก็ได้
ตอนนี้ดีโอกำลังจะไปแล้วนะครับ Let's go ระวังคนมาก อ้าว ครับ บอลไหม ต้นไม้ใหญ่ ถึงแล้ว เออ ว้า คนรอกลับเพียบเลย ไป ว้า เขาต้องย่างขึ้นไปอีกนั่นวะเนี่ย
แพ้แพ้แพ้
แม่นั่งถ่ายนี่ก็ได้ <laughs>
ทำไมไล่ไหมหาทำไมไล่ก่อนบอก
โอ้นี่บ่แม่นทำไมไร
งานทำไมไล่
โอ้
บ่มีเลยเนี่ย
ต้นน้อยๆสิติ ปาดพี่น้องครับเธอสิขึ้นฮอด ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตก น้ำตกยังไงแม่ถ้ำพระ
พระภูวัว
นะครับน้ำตกถ้ำพระนะครับ แล้วไอ้หมวดอยู่เนาะ จอดรถไปพูนครับแล้วก็ขี่เรือมา ได้ป่ะแม่
อันนี้คือให้เฮามาหลาย
เอามีผู้ใดเอาเบียร์เข้าลงไปอยู่บ่ล่ะฮะ
ไม่ เออ เออ กินน้ำเนี่ย
มามาตังโง
อืม เนี่ยดูหน่อย ดูบัตรหน่อย อันนี้จะเป็นบัตรเข่ามากนะครับ ต้อง มีบัตรราคาจักบาทสิบบาท สิบบาทสี่คนกับ สี่สิบนะครับ อ่ะ เข้าไป เดี๋ยวปีนขึ้นไปบ้างครับ
เอาเนี่ยพี่ ใบไม้ ใบไม้ใบไม้เอาเนี่ยเห็ดนะเห็ดเห็ด เรื่องกันนะนั่นน่ะมันเป็นเห็ดเห็ดเอาโลด
ไม่ได้ยินเสียงแล้ว เมื่อยไปยัย ได้ยินเสียงน้ำเลยไหมย่างก่อนเด้อ ติ้งลิงติ้งลิงติ้งลิง ก่อนได้ โอ้ครับพี่น้องดอกไม้ สวยบ่ ฮะ คำแน่จังหน่อยนะวันนี้กับเวลาประมาณสี่สี่ห้าโมงแล้วครับเพราะว่าท้องฟ้าอากาศครึมๆแน่แล้ว <coughs> ไปดูกันครับ ปาติโอครับนอนถอดใส่แล้วเนาะ โอ้สวยงามมาก คนเนาะคนหลายหน่อยเนาะ คนเยอะมากๆครับ
อีหยังไปท้ายมาแล้วนะลูก ไปลงหมองเรือก็ได้ ไปลงหมองเรือ โย
เอาสุดมาน้ำได้เลยมาเต้ โอ้โห
ว่าเขาเจ้าที่ไม่แนวขายนะมันเขาเจ้าอย่างมานำแล้ว
ธรรมศาสตร์เลยเนาะ โอ้เจะพ่อจะว่าทำพระเพราะว่ามีพระอยู่ไหม น้ำมาจากตรงไหนเฮ้ย
ไหนมันจะเนี่ย น้ำปลา
พี่โออยากเห็นปะ
เดี๋ยวป้าไปเหยียบข้างสะพานป้า โอ้ยนั่นล่ะ
โอเคครับมาถึงแล้วนะครับตอนนี้นะครับดิโอมา let's go
ดำมาเลยครับหัวดำมัน
ดิโอพร้อมจะเล่นน้ำหรือยังครับ ย่านบ่ลูก ย่านน้ำ <laughs> โอ้สวยงามมากครับพี่น้อง ว้ายไรจากนี้ต้องไปกับบอลอดเลย
นั่งอยู่
เอาน้ำกันสามนอน้ำกันเนาะ เหลืองด้วยกันน่ะ
เอาเหลืองนางน้ำกันแล้วเร็ว
ไม่ นั่งลงนั่งลง
ยืนไงมันยืนรถมันยืนรถหนึ่งสองนี่โอ้ action action เดี๋ยวขอไปเบิ่งไกลๆครับ เฮ้ย สูงอยู่นะครับเห็นคนมา สูงคักอยู่เลย เอาน้ำตกใส่หัวเขานะแบบ อาวิดีโอได้แบบ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ้าว ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับลาพี่น้องแล้วครับ หาเหรียญน้ำกับลูกกันจะเข้านะครับ แล้วก็สิกลับนะครับ ถ้ามักกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับนะครับ ช่องคนขยันนะครับ ไม่มีวันจนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิร์นะครับ นั่นแหละครับ โย bye bye หน่อย bye bye จุ๊บจุ๊บ